รวยเสริมกำลังขอสวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วในรายการ รวยเสริมกำลัง ที่จะมาพูด และแลกเปลี่ยนหัวข้อกับ แฟนๆกัน วันนี้ผมอยากมาแลกเปลี่ยนก็คือว่า มากับ กระดาษเช่นเคยและปากกา แต่มันตัวไม่สีดำ เอาแหละเข้าเรื่องกันมาเลยว่า เมื่อเรารู้สึกว่า เส้นทางที่เราเดินมันเหนื่อย ผมอยากให้สะท้อนอย่างนี้ครับ ทุกคนทุกขนาด ย่อมเลือกเส้นทางที่สบาย แต่มีเพียงคุณ เพียงเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ที่จะเลือกทาง ที่ ยาก แสนเข็ญ เพื่อจะมุ่งเป้าหมายไปหาใน อีก กระบวนการข้างหน้า ผมเลยอยากใช้กระบวนการนี้ถ่ายทอด ให้แฟนๆได้รับฟังกันว่ากระบวนการคือ รัก ตัว เอง ให้เป็น ถ้าเรายังรักตัวเองไม่เป็นก็ หา การ ไปรักกับ ครอบครัวเราก็ได้ ไปรักกับคนรักก็ได้ แต่ผม ไม่อาจจะนำเพชรดีกรีมาให้ตัวผมเองเรื่องความรักจากแฟนๆ แต่ ผมจะนำหลักการ เป็นการรักตัวเองได้มากยิ่งขึ้นให้กำลัง ความรู้สึก พัฒนา ให้เข้ามา ให้เราทบทวนกับตัวเองไม่มากก็น้อย นี่ก็คือเส้นทางแห่ง การบอกรักตัวเอง คุณเคย เขียนในกระดาษที่จะบอกรักคนอื่นไหม เขียนไปหาคนนั้นหาคนนี้ที่จริงผมไม่มีประสบการณ์หรอกผมแค่คาดการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผม ได้พูด ถ้าไม่เป็น อย่างที่ผมพูด ก็ไม่เป็นไรตำหนิติเตียนกันได้เลยว่าส่วนไหนสิ่งที่ข้อมูลตกหล่นไปผมจะได้นำมาปรับ ใช้ใน การดำเนินชีวิตให้ มีพลังได้มากยิ่งขึ้น อยากให้แฟนๆเน้นย้ำกัน ว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ มี ความเป็น ตัวเราเองได้อยู่ข้างใน เป็นสิ่งที่เรา ได้ คิดทบทวนมาแล้วเราจึงพิมพ์ขึ้นมา โดยไม่ต้องพิมพ์แบบ คิด เป็นชั่วโมง คิดเป็นวัน เพียง เอาความคิดและเปลือยกายความคิดลงมาใส่ เท่านั้นผมก็คิดว่า ผมจะได้ประโยชน์จากแฟนๆกันแล้ว แต่กลับมาในหัวข้อของเรา มีคำหนึ่งที่เตือนสติผมมาก ที่อยู่ในหนังสือ ได้เตือนสติผมไว้อย่างนี้ว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ความหมายนี้มัน แปลว่าอย่างไร ผมอยากจะเขียนให้ท่านผู้ชม ขออภัยครับผมอยากจะเขียนให้แฟนๆได้รับฟังเอาไว้ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง หากเรายังไม่รู้เขาให้เรากลับมาหาตัวเองกลับมาพูดคุยกับตัวเองบ้างว่าฉันจะรู้ตัวฉันเองได้มากยิ่งยิ่งขึ้นอย่างไร แล้วฉัน จะช่วย ให้ ตัวฉันเอง ได้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นได้อย่างไร มันก็เหมือนคำที่ว่า มันอาจจะไปตรงกับคำของคนอื่นแต่ไม่เป็นไรผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อเรารู้สึกว่าเรา ไม่รู้คนอื่นและไม่รู้ตัวเรานี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เราจะเดินไปโดยที่ไม่รู้จักสาเหตุว่าเราจะเดินไปไหนไปทำอะไรไปอยู่กับใคร แล้ว จะทำอะไร ผมก็เลยนั่งทบทวนกับตัวเองมาก ทบทวนจน พอที่จะ รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นกับการ ที่เรามาเรียนรู้กับตัวเอง วันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์ผมเลยแล้วกัน เป็นประสบการณ์หนึ่งที่รู้สึกว่ามัน เป็นประสบการณ์ที่ดีในระดับหนึ่ง ผมก็ได้เสริม ให้ตัวเอง ได้รู้สึกว่า เป้าหมายที่ฉันตื่นมา เป้าหมายที่ฉันนอน เป้าหมายที่ฉันทำแต่ละวัน มันคือกระบวนการที่จะเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไป ได้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ ฉันขาดอะไร ผมก็ลองทบทวนกับตัวเองดูมากว่า ผมขาดการ ลงมือปฏิบัติ แล้ว ผมเป็นคนที่ จะหาคำตอบมันให้ได้ แล้วค่อยปฏิบัติ พอเห็นอย่างนี้ผมก็เลยเอะใจว่า เออว่ะ เส้นทางที่มันติดปฏิบัติก็คือเส้นทางที่เรา จะสามารถ กำหนดเป้าหมายของตัวเราเองได้ สามารถ ข้าม ขีดจำกัดที่เป็น ลบ ภายในตัวเราเองได้ ทุกวันนี้ผมก็มีความคิดลบครับ ผมไม่ได้บอกว่าผม คิด บวก ได้ตลอดเวลา แต่ บางทีการคิดลบ มันก็มองโลกได้กว้างขึ้นกว่าการคิดบวกเอามากๆเลย ผมเป็นคนโชคดีครับที่ผม ได้คิดลบแล้วรู้สึกว่า มันเตือนสติของผมโดยที่ผมไม่ไปเปลี่ยนผู้อื่น จากผู้อื่นอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้นำพามาครับ แต่ผมนำพาให้ตัวเองเข้าไปหาคนอื่น เข้าไปหาความรู้ใหม่ๆ เข้าไปหาการเรียนรู้ใหม่ๆ แล้วพัฒนาไปกับเขา ว่า แล้วพัฒนาไปกับ ผู้คนขออภัยนะครับ แล้วพัฒนาไปกับ ผู้คนที่มีความสามารถมากกว่าผม พอได้คิดอย่างนี้แล้วผมก็ รู้สึกเบาใจมากยิ่งขึ้น มันเหมือนได้ปล่อยอะไรออกจากตัว เราไม่ได้เป็นคนที่รู้มากไปซะทุกเรื่อง เราก็เพียรพยายามที่จะเรียนรู้ ให้ได้มากกว่าคนที่ เราจะเรียนรู้ ก้าว ไปกับเขาได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็เลย ละทิ้ง อุดมคติทั้งหมดที่ผม ได้ จดบันทึกไว้ และผมก็เคลื่อนหน้าเข้าหาชีวิตที่เรียบ ง่าย สบาย แล้วรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาได้ การมีเป้าหมายไม่ใช่ว่า เราจะกำหนดว่าทำอย่างไร แต่การมีเป้าหมาย แสดงให้เราเห็นว่า เราจะทำอย่างไรให้เราก้าวหน้า โดยที่ เรา ฝึก รักตัวเอง คลิปนี้ก็คงลาและจบเพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นชนิดใดเหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วต้นคลิป ผมก็อยากให้แฟนๆนั้นคอมเมนต์กันดูว่า ไม่ต้องเอา จากการนั่งพิมพ์ แล้วรู้สึกเป็นวันๆ แต่อยากให้เอาการเปลือยของความคิดนั้นออกมาสู่โลกใบนี้